สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวรุจคนโก้ครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวรุจครับ เช่นเคยครับพี่น้อง เช้าๆ ครับ เฮานะครับ เมื่อคืนนี้บ่าวรุจนะครับ ไปเอาอึ่งพี่น้อง ฝนตก โอ้ อันทางอุดรนะครับพี่น้อง ฝนตก พี่น้องพุ้นน่ะ ได้อึ่งมา อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งครับ เมนูสำหรับ นี่เรียกว่าเมนูย่างอึ่งพี่น้อง โอ้ย นี่นะครับ ไข่มันๆ พี่น้อง ฝนนะครับ แรกก็ โอ้ ตกแฮงเลยครับ ทางอุดรธานีพี่น้อง อันนี้เป็นอึ่งเผาเด้อพี่น้อง อึ่งเผามันจะแซ่บครับ แต่ว่ามันดูกมันจะแข็งนะครับ อึ่งเผาเนี่ยไข่หลายพี่น้อง ไข่หลายหลาย ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ ทางบ้านผือผมเนี่ยครับ ฝนตกทางกลางไงนะครับ บางบ้านก็บ่ตกเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นพายุฤดูร้อนเนาะ นะครับพี่น้อง โอ้ย พูดอะ หอมๆ พี่น้อง อันนี้เอาไปกินกับข้าวครับ เหนียวฮ้อนๆ กับแจ่วพริกส้มหรือแจ่วปลาแดกบองครับพี่น้องเนี่ย อันนี้บ่าวรุจย่างแปะสุกแล้วครับพี่น้อง เลยเอาออก เลยว่า โอ้ คือได้อึ่งตัวใหญ่ๆ แม่ไข่เลยมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้อง พู้นน่ะ อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งครับ นะครับ คือเมนูย่างนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ย พู้นน่ะ นะครับ เป็นตากินครับ เดี๋ยวบ่าวรุจจะกินให้โชว์ครับเด้อ กินโชว์ให้เบิ่งนะครับ เอาบีออกไข่มันเดี๋ยว โอ้ย มันพี่น้องนะครับ นะ ฝนตกแฮงเติบพี่น้อง ถ้าฝนตกบ่แฮงเนี่ยอึ่งเผาบ่ออกครับพี่น้องนะครับ บางบ้านก็จะเป็นอึ่งยางออก อึ่งน้อย อันนี้เป็นอึ่งเผาตัวบักใหญ่พี่น้อง พู้นน่ะ ถ้าหม่องใดมีอึ่งเผาแสดงว่าหม่องนั้นนะครับ อุดมสมบูรณ์พี่น้องนะครับ ไปด้วยธรรมชาตินะครับ อึ่งเนี่ยมันบ่มักสารเคมีครับ หม่องใดใส่ยาฆ่าหญ้า หม่องหลายสิบ่มีพี่น้อง อันนี้นะครับ เป็นธรรมชาติของธรรมชาติบ้านเฮาครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็พากันกินนะครับ ผมเบิ่งในโลกโซเชียลครับ โอ้ บางบ้านว่า บางจังหวัดโลละ 600 พุ้นนะ ป๊าดโธ่ มันแพงแท้ ไปเอาไปขายเลยพี่น้อง <laughs> แต่เฮาหาอยู่หากินครับ บ่ได้เอาไปขายพี่น้อง พุ้นน่ะ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ มันไข่เต็มท้องเลยครับนี่นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่นะครับ ใหญ่ในรูพี่น้องนะครับ มันไข่ออกมาแล้วนะครับ ลูกก็ออกมา ลูกออกมา ลูกก็เข้าไปในฮูครับพี่น้อง ใหญ่คาฮูครับอันนี้นะครับ ออกปีละเทื่อ ออกมากินแมงเม่าพี่น้อง กลับมาไข่แล้วก็นะครับ เป็นวัฏจักรของอึ่งพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ มันๆ พี่น้องนะครับ อึ่งเนี่ย ทำไข่จะมัน เอาไปย่างก็จะมันนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งครับพี่น้องนะครับ นะ โอ้ พุ้นน่ะ นะครับ ทางจังหวัดใดตกแล้วครับพี่น้อง ฝนนะครับ ทางอุดรตกนะครับเด้อ อย่าอิจฉากัน <laughs> เป็นยังบุญพี่น้อง เอ้า นะครับ เดี๋ยวบ่าวรุจจะไปอาบน้ำอาบท่านะครับ ไปทำงานพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ นะครับ เอา ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ